สวัสดีค่ะ คุณเทพบุตรสุดที่รัก เอ๊ะ เอ๊ะ ดูอะไรนะคะ อุ้ย ลมแรงมากเลยค่ะ ข้างนอกเหมือนพายุมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ ลืมปิดเสียงนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ระบบเริ่มดันแล้วค่ะ เพิ่งจะตื่นค่ะ <laughs> ตื่นสายนะคะ ตื่นแปดโมง ท้องฟ้าก็เหมือนฝนจะตก ช่วงนี้มีเอ่อพายุค่ะ พายุฝนแล้วก็ลมนะคะ ฮัลโหล พัชริน วันนี้เอ่อลมแรงมากเลยวื้อวื้อวื้อเมื่อกี้แบบเปิดกระจกตอนแรกว่าจะเอาโทรศัพท์ไปออกไปข้างนอกไง หนาวแล้วก็ลมแรงนะไม่ไหว ก็เลยส่องที่กระจกนี่แหละ ดีที่สุดแล้วจะได้ไม่เสียนะ <laughs> โทรศัพท์ไม่เสียนะ สวีเดนกำลังมาเลยพายุหิมะ อันนี้ไม่มีหิมะ อันนี้จะมีแต่ฝนนะ ฝนแล้วก็ แล้วก็ลม ลมแรงมากเลยเนี่ย วื้อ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 เลยเสียง ลมนี่แหละทำให้หนาวหนาว แต่ออกัสเขามา อ่า อาทิตย์นี้นะ บอกคุณแม่ยืมเสื้อไปใส่หน่อยนะ เขาเอาพาก้าไปใส่ แล้วนางก็มาบ่นทุกวันเลยนะว่าร้อน <laughs> เดินไปแบบเหงื่อแตกเลยค่ะคุณแม่เขาบอก พาก้ามันดีไง แล้วของเจมีสองตัวไง เจเอามาตัวใหญ่กับตัวเล็ก ตัวเล็กมัน มันไม่ มันสั้นไง มัน มันแค่ตรงเลยตรงไอ้นี่ลงมาหน่อยนึง หน้าขาลงมาหน่อยนึง อีตัวนั้นใส่เกือบ เกือบถึงหัวเข่าไง แต่ก็ แต่ก็โอเคอุ่นอยู่ใช้ได้ จะออกไปข้างนอกก็คงไม่ได้หรอกวันนี้คงไม่ไปไหนนะคะ อยู่แต่ในบ้านแหละ ขอบคุณนะคะ คุณเทพบุตรสุดที่รัก ขอบพระคุณมากๆค่ะ ใช่ลมแรงมาก ลมแรงแล้วก็ทำให้หนาวนะ หนาวมาก Hello every everyone thank you very much คนไปทำงานแล้วไง เอ๊ะ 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 เจออะไร เจอคนหนึ่งคนนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวมานั่งจ้องกันนะว่า ตั้งกล้องไว้เนี่ยจะเจอคนเดินผ่านกี่คนนะ ช่วงนี้หนาวมากๆ เขา เอ่อ ไม่ค่อยมีคนออกนอกบ้านนะคะ ก็เลยจะเหมือนเมืองร้างนะ ถ้าเดินไปในเมืองนี่แทบไม่มีคนเลยอะ คนเขาก็จะอยู่แต่ในบ้าน ส่วนใหญ่ออกไปก็ไปซื้ออาหารนะ ซื้อเสร็จแล้วก็เข้าบ้านค่ะ ไม่ ไม่ทะเลถลาย แล้วก็ร้านอาหารเงี้ย ก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีคนนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะไป ไปทานกันใน ในห้างนะ ก็จะมี เอ่อ ร้าน ร้านไทยนะ แต่ร้านอาหารไม่ค่อยมีเนาะ ที่นี่ร้านอาหารน้อยมาก เพราะว่าไม่ เป็นเมืองไม่ใช่ใหญ่ไง แต่อาจจะมีตรง ตรงอื่นนะ แต่ตรงในเมืองเนี่ยไม่มีนะคะ มีอยู่สองสามร้าน พี่นัท ซุปเปอร์ชแนล คุณกันสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปแอบส่องบ้านก่อนนะคะ โอ้ผู้ติดตามเยอะแล้วนะคะ เกินแล้วเป็นนายพันแล้วจะ จะถึงสองพันแล้วนะคะ <coughs> คลิปร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบสี่รายการนะคะ โฉมใหม่กับการกลับมาไลฟ์สดครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อืม เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะกลับไปนะคะ เดี๋ยวจะไปหานะคะ แต่ตอนนี้ยังไปไม่ได้เพราะไลฟ์อยู่นะจ๊ะ ขออนุญาตปักประแจนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่มาให้กำลังใจ ขอบพระคุณมากๆค่ะว่า แต่ว่าพี่กันไลฟ์ไม่นานนะคะ ไลฟ์ไม่นานค่ะ อาจจะไลฟ์สิบกว่านาทีนะคะ ไม่ถึง บางครั้งไม่ถึงยี่สิบนะคะ อ๋อ สวัสดีจ้าวันเพ็ญ ขอบพระคุณนะคะที่มาให้กำลังใจ วันเพ็ญบอกว่าสวัสดีค่ะคุณเทพบุตรนะคะ กลับมาเริ่มใหม่ครับ สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวไปหาค่ะ เดี๋ยวไปหาค่ะ พี่นัทซูเปอร์ชาแนลนะคะ เดี๋ยวกลับไปหานะคะ มินิดาบอกสวัสดีค่ะพี่การ สวัสดีตอนเช้าทุกๆท่านค่ะ หยุดไปปีกว่าครับ คลิปสงสัยโดนงูกินหางไปหมดแล้วมั้งคะ คุณ คุณนัท ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราเริ่มกันใหม่ได้นะคะ เริ่มกันใหม่เนาะ ตอนนี้ก็ เอ่อ ง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่ามีหลายๆรุ่นพี่ เรียกเขารุ่นพี่นะ เขาจะอายุน้อยกว่าก็เรียกรุ่นพี่นะ ที่เขาทำกันแล้วเขาก็ออกมาไลฟ์อย่างเงี้ย เออ เราก็ได้ความรู้นะคะ ได้ความรู้จากประสบการณ์ของเขานะ ก็ เราก็มาทำกับช่องเรานะคะ ตอนนี้ใครไลฟ์เขาก็จะ เออ เวลาเราเข้าไปเขาก็จะบอกนะคะ ว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ก็ไปจดจำแล้วก็เอามาทำกับช่องตัวเอง ตกใจหมดคุณนัทนึกว่าไลฟ์อยู่ชอบรูป เอ่อ โปรไฟล์แดง อืม เทพบุตรสวัสดีครับ เข้าไปดูใช่ไหม เห็นรูปโปรไฟล์แดงเหรอ เขาไม่ได้ไลฟ์ <laughs> เราออกมาสายไงก็เลยไม่เห็นคนนะ ถ้าออกมาสักประมาณเจ็ดโมงน่ะ คนน่าจะเดินขอกไขว่ขอกไขว่เป็นอย่างนี้แหละเงียบนะคะ แล้วก็ห้องนี้จะเป็นเก็บเสียงดีมากค่ะ เพราะว่าจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะข้างนอกอะ บางทีรถรถอะไรเงี้ยเขาสตาร์ทตอนเช้ายังไม่ได้ยินเลยนะคะ เทพบุตรสวัสดีครับ เอ่อ ทักทายจากคุณนัทนะคะ พี่นัท Super Channel นะคะ ครับ คุณพัชริน ขอบคุณครับ อืม ชอบรูปโปรไฟล์แดง อ๋อ ขอบรูป ขอบรูปโปรไฟล์แดง อ๋อ ก็เลยนึกว่าไลค์ <laughs> เจ๊เข้าไปส่องแล้ว ก่อนที่จะปักประแจไง ก็ต้องเข้าไปดูก่อนนะ ว่ามีตัวตนจริงไหมนะ แต่ถ้าเป็นสายดันก็ บางทีก็ไม่ค่อยจะกล้าปักให้เท่าไหร่นะคะ วันนี้เอ่อระบบดันไม่ไม่เยอะนะแต่ว่าดันดันนานอยู่นะ ตอนนี้นาทีที่เก้าแล้วยังอยู่สามสิบเจ็ดนะทักไม่ได้หรอกนะทักปุ๊บจะวูบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปเรื่อยๆอาศัยเราจังหวะเร็วนะคะ ถ้าเริ่มเหลือสิบเราก็สลายตัวนะคะทุกคน <laughs> เนี่ยเห็นไหมพูดถึงไม่ได้นะคะพูดถึงไม่ได้ครับ ครับทำหน้าปกไลฟ์ครับอ๋อเราก็เลยคิดว่าเออไลฟ์อยู่เนาะ เพราะว่าถ้าเราไลฟ์อยู่เราจะเอาช่องจริงเราไปแว้นนะคะ มันมีความผิดนะ แว้นไม่ได้ค่ะ บางที เอฟ ซี ยังไม่ควรเอาไปเลยนะคะ เอฟ ซี ที่มันเป็นชื่อเรานะคะ ใกล้แล้ว อากาศหนาวหนาวนะเดี๋ยวเสร็จแล้วก็พัชชาจะขึ้นต่อเลยไหม จะขึ้นต่อเลยไหมจ๊ะ อืมใช่ครับ หยุดไปปีกว่าเนาะกลับมาค่ะกลับมาสู้กันใหม่ กลับมาสู้กันใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะคุณเทพบุตรนะคะเข้ามาคนแรกแล้วก็ยังคงอยู่นะคะอีกไม่น่าจะนานนะคะไม่น่าจะเกินสี่นาทีน่าจะได้ลงแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ ลดลงแล้วนะคะ อ้าวขึ้นมาอีกนะคะ ยังค่ะเตรียมส่งลูกไปโรงเรียนโอเค ไลฟ์ตอนไหนก็บอกเดี๋ยวเจ๊จะได้ไปล้างหน้าแล้วก็ทานอาหารเช้านะ สวัสดีคุณมินิดานะคะทักทายจากคุณเทพบุตรนะคะอ๋อจะขึ้น ขึ้นเก้าโมงห้านาทีต้องมีเวลาด้วยนะไม่ขึ้นเก้าโมงเก้านาทีไปเลยอ่ะเลิกเลิกดีอ่ะ <laughs> เลิกดีไปเลยนะจ๊ะ ขอบคุณครับพี่เทพบุตรจากคุณพี่นัท ซูเปอร์ชาแนลนะคะ เอาละเริ่มลงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะลงแล้วนะเหลือสิบสี่นะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกคนนะคะทำคลิปออกมาปังๆนะคะขอให้เจอพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะขอตัวลงก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ